สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอบทนำที่ศูนย์ทับเจ็ดแล้วนะครับสำหรับบทนำที่ศูนย์ทับหกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณเวกเตอร์สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า จะการคูณเวกเตอร์มีกี่ประเภท การคูณเวกเตอร์ทำอย่างไรนะครับก็ไปดูได้ที่บทนำศูนย์ทับหกนะครับสำหรับบทนำที่ศูนย์ทับเจ็ดเราจะมาพูดเกี่ยวกับนะครับการหาอนุพันธ์หรือ derivative นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การหาอนุพันธ์หรือ derivation นะครับ นะครับ สมมตินะครับเรามีกราฟนะครับ ในระบบพิกัดฉาก x y นะครับโดยที่กราฟของเราเป็นกราฟเส้นโค้งนะครับถ้าเราอยากจะทราบความชันที่จุดนะครับใดๆนะครับจุดนี้นะครับเราก็สร้างเส้นสัมผัสนะครับมานะครับระยะห่างเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ในแนวแกน x เท่ากันแล้วก็หานะครับ ความชันได้จากนะครับ ความชันหาได้จากอะไรครับเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ใช่ไหมครับทีนี้การหาอนุพันธ์นะครับหรือที่เราเรียกว่าการ diff นะครับหา derivative นะ dy by dx ก็คือการอะไรครับ ใส่ลิมิตนะครับ ของอะไรครับ ให้ delta x นะครับ เข้าใกล้ศูนย์นะครับโดยที่ delta x ของเราเป็นตัวหารข้างล่างก็คือไอ้เจ้านี่ครับตรงนี้ครับส่วน delta y คืออะไรก็คือเป็นค่า y ที่ x เท่ากับ x บวก delta x นะครับลบกับ y นะครับ ที่ x ยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามีนะครับ เรามีกราฟ นะครับ กราฟนี้เนี่ย เป็นกราฟอะไรดีครับเอาเป็น เป็นกราฟแบบ พาราโบลาก็แล้วกันนะครับพาราโบลา ครับกราฟของมันนะครับ y นะครับเท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง นะค่า y ขึ้นอยู่กับค่า x โดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งเราจะหา derivative ก็คือ dy by dx ได้ยังไงก็มาจากการ ให้ลิมิตของ delta x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ โดยที่แทนค่านะครับอันแรกคือ y เมื่ออะไรครับ เมื่อ x เท่ากับ x บวก delta x นะครับลบ y x ส่วนด้วย delta x เราจะหาพจน์แรกก่อนนะครับพจน์แรกนี้ก็คือพจน์นี้นะครับ y นะครับเท่ากับ x นะครับ บวก delta x นะครับแล้วก็ มาเขียนข้างล่างเลยก็แล้วกันนะครับลิมิตของ delta x นะครับแทนค่า แทนค่า x ด้วย x บวก delta x นะครับก็คือแทนค่าตัวนี้นะครับก็ได้เป็น x นะครับ บวก delta x ยกกำลังสองบวกหนึ่งนะครับลบกับอะไรครับ x กำลังสองบวกหนึ่ง พจน์นี้ก็คือ สิ่งนี้นะครับ โอเคนะครับหารอะไรครับหาร delta x เราก็จะได้อะไรครับ ลิมิตของ delta x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ข้างบนก็จะเป็น x กำลังสองบวกสอง x delta x สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองบวกหนึ่งลบเอาลบคูณกระจายเข้าไปนะครับ ก็ได้เป็นลบ x กำลังสองลบหนึ่งนะครับ ตัดกันนะครับ อันนี้ก็ตัดนะครับ เหลืออะไรครับ เหลือ สอง x บวก delta x บวก delta x กำลังสองแล้วก็หารด้วย delta x ใช่ไหมครับ delta x ตัดตรงนี้ก็เหลือ delta x เฉยๆ สุดท้ายนะครับ จะได้ลิมิตของอะไรครับ delta x เข้าใกล้ศูนย์ สอง x บวก delta x ซึ่งเมื่อ delta x เข้าใกล้ศูนย์พจน์นี้ก็เลยเป็นศูนย์สุดท้ายจะได้ผลลัพธ์ก็คือ สอง x นะครับ นี่คือ dy by dx โอเคไหมครับ เนาะซึ่งเขียนสรุปผมมาเขียนฝั่งนี้ก็แล้วกัน ก็จะได้เป็น d นะครับ by dx dy by dx ก็คือ dx กำลังสองบวกหนึ่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง x นั่นเอง โอเคไหมครับ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้แหละครับ คือการหาอนุพันธ์และที่มาของมัน ก็คือการให้ลิมิตของ delta x เข้าใกล้ศูนย์ครับของเดลของความชันนะครับ แล้วเราก็จะมีความสัมพันธ์นะครับของฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะหานะครับฟังก์ชันคือตัว y นั่นเองนั่นเองนะครับ ถ้าเราจะหา dy by dx นะครับ ของพจน์นี้จะมีค่าเท่ากับ สอง x ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีนะครับเป็น a นะครับ ซึ่ง a คือค่าคงที่นะครับ คูณกับ x อยู่นะครับ เราก็จะได้เป็นนะครับ diff นะครับของมันก็คือ a เฉยๆนะครับ หรือถ้าเรามีฟังก์ชัน y เท่ากับ x กำลัง n นะครับ diff x กำลัง n dx นะครับเทียบกับ x ก็เลยได้เป็นอะไรครับ n x กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ ก็คือลบ n ลงมา แล้วก็ลบ n ตัวเลขชี้กำลังไปหนึ่ง diff ถ้าเป็นฟังก์ชัน e กำลัง x จะได้เป็น e กำลัง x เฉยๆครับเนาะถ้าเป็น y ถ้ามีฟังก์ชัน y เท่ากับ sin x นะครับ เราจะได้ diff sin ได้เท่ากับ cos นะครับ cos ของ x หรือถ้าเราเป็นฟังก์ชัน cos นะครับ diff cos จะได้เป็นลบ sin x นะครับ แถมให้อีกอันหนึ่งก็คือ log x นะครับ จะ diff ของ log x dx จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน x นั่นเอง สิ่งเหล่านี้นำไปใช้ทำอะไรครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามีในทางฟิสิกส์นะครับ ที่เราจะได้เห็นกันก็คือเรามีการกระจัดหรือนะครับการกระจัดนะครับที่มีค่าเป็นสมการขึ้นอยู่กับตัวแปร t เราจะสามารถหาความเร็วได้นะครับ v ขึ้นอยู่กับอะไรครับการดิฟการกระจัดเทียบกับอะไรครับ เทียบกับเวลานั่นเองนะครับ เนาะหรือถ้าจะทราบความเร่งนะครับก็คือการดิฟอะไรครับ ดิฟ ความเร็ว นะครับ เทียบกับเวลานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะได้นำความรู้ของทางคณิตศาสตร์ที่เราได้เรียนกันนะครับไปใช้ประโยชน์นะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูตัวอย่าง กันเลยก็แล้วกันนะครับถ้าเรามีนะครับสมมุตินะ มีนะครับ วัตถุนะครับหนึ่ง เคลื่อนที่ โดยมี ตำแหน่ง บนแกน x นะครับ ดังขึ้นอยู่กับเวลาดังนี้ก็คือ xt เท่ากับ ห้าที บวกสองนะครับโดยที่ตำแหน่งเนี่ยมีหน่วยเป็น เมตรนะครับหน่วยของตำแหน่งมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ เนาะแล้วก็เวลา นะครับ x มีหน่วยเป็นเมตรแล้วก็เวลามีหน่วยเป็น วินาทีนะครับ จงหานะครับว่า v ที่เวลา t ใดๆนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เนาะ เรามีวิธีการหานะครับ จะหาโดยการพลอตกราฟแล้วก็หาความชันก็ได้เพราะเรารู้ว่า ถ้าเราเรียนไปแล้วนะครับเราจะรู้ว่าความชันของกราฟ xt ก็คือความเร็วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราสามารถ ถ้าจะทำแบบพลอตกราฟก็ได้นะครับที่เวลา t ใดๆนะครับหน่วยเป็นวินาทีนะครับ x นะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับแล้วก็ v นะครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเราไม่รู้นะครับที่เวลา t ศูนย์ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับถ้า t เป็นศูนย์นะครับแทนค่า t เป็นศูนย์ตรงนี้นะครับก็ได้เป็นอะไรครับ ได้สองแทนค่า t ตรงนี้เป็นหนึ่งได้อะไรครับห้า หนึ่งเป็นห้าบวกสองได้เจ็ดใช่ไหมครับแทนค่า t ตรงนี้เป็น สอง สองคูณห้าได้สิบ สิบบวกสองได้ สิบสองใช่ไหมครับแทนค่า t เป็นสาม สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดแล้วก็แทนค่า t เป็นสี่ สี่ ห้า ยี่สิบได้ยี่สิบสองใช่ไหมครับ v ยังไม่รู้แต่เราจะสามารถดูได้หลังจากที่เราพลอตกราฟแล้วนะครับลองพลอตกราฟดู ครับ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ แกนนี้คือการตำแหน่งนะครับแล้วก็แกนนี้คือ เวลา สาม สี่นะครับนี่คือแกนเวลาที่ t เป็นเท่ากับหนึ่ง ที่ t เท่ากับศูนย์ได้นี่สองประมาณนี้นะครับที่ t เท่ากับหนึ่งได้เป็นเจ็ดนะครับ t เท่ากับสองเป็น ประมาณสิบสอง t เท่ากับสามเป็นประมาณสิบเจ็ดและ t เท่ากับสี่ได้ประมาณยี่สิบสอง เราก็เลยได้กราฟ เส้นตรงนะครับ ซึ่งเรารู้ว่านะครับ v ก็คือ delta x ส่วน delta t ใช่ไหมครับ เราจะหาได้จากความชันนะครับ ซึ่งกราฟนี้ก็คืออะไรครับ กราฟ x เท่ากับ ห้า t บวก สอง นั่นเองเนาะ เราจะหาได้จากความชันนะครับ ความชันของมันก็คืออะไรครับ delta y ส่วน delta x ใช่ไหมครับ delta y ก็คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสอง ลบ สอง ส่วน delta x ก็คืออะไรครับ สี่ลบศูนย์ ได้ออกมาเท่ากับ ห้า นะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งมันเป็นกราฟเส้นตรง เพราะฉะนั้นทุกๆจุดก็จะมีความชันเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ ห้า เป็นความชันที่เท่ากัน หรือเราจะหาจากไหนครับ หาจากเรารู้ว่า vt คืออะไรครับ dx by dt ก็คือการ diff นะครับ x เทียบกับเวลานะครับ ก็คือ diff ห้า t บวก สอง by dt นะครับ diff พจน์แรก diff พจน์แรกได้อะไรครับ diff พจน์แรกพจน์นี้ได้อะไรครับ เท่ากับ ห้า นะครับ dt by dt ก็คือ หนึ่ง แล้วก็ผลต่าง diff ของ สอง ก็คือค่าคงที่ diff ค่าคงที่ได้อะไรครับ diff คือการเปลี่ยนแปลง ถ้าค่าคงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น diff ค่าคงที่ก็เลยได้เท่าไหร่ครับ diff ค่าคงที่ตรงนี้ก็เลยได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้น v ที่ t ใดๆ ก็จะเท่ากับ ห้า หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เห็นไหมครับ จะทำวิธีแรกโดยการวาดรูปนะครับ พลอตกราฟนะครับ หรือว่าวิธีที่สองก็คือทำการหา derivative เลยนะครับ จากความรู้ทางฟิสิกส์ที่เรามี จากนิยามที่เรารู้นะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการนำคณิตศาสตร์เข้ามาใช้ เพราะฉะนั้นแล้วคณิตศาสตร์ที่เราเรียนมาตั้งแต่บทนำที่ ศูนย์ทับหนึ่ง จนจนถึงบทนำที่ ศูนย์ทับเจ็ด นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ให้ทบทวนดูอีกรอบนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้นบทที่หนึ่ง ย้ำนะครับว่าให้ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าทบทวนหลายๆรอบก่อนที่เราจะเข้าใจ ให้เราเข้าใจทุกๆอย่างนะครับ จะทำให้การเรียนทางฟิสิกส์นะครับ ในบทถัดไปเราเข้าใจมากขึ้น ถ้าเราเข้าใจคณิตศาสตร์ โอเคนะครับสำหรับบทนี้นะครับ บทนำนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ วิดีโอถัดไปนะครับ ก็จะขึ้นบทที่หนึ่งนะครับ เรื่องการเคลื่อนที่นะครับ ในหนึ่งมิติและสองมิติ โอเคนะครับ